มาถึงบ้านศิลปินทั้งทีนะคะ เราต้องมาใส่หน้ากากหากันซะหน่อยเพื่อความเป็นศิลปินที่ดี
เออใส่ทำไมทุกวันนี้ใส่อยู่แล้ว
เฮ้ย ไม่ใช่ คือเนี่ยนะคะที่นี่นะคะเขามีการให้เพ้นหน้ากากด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเอ่อทดสอบความเป็นศิลปินกับเรา
อืม
มันจะได้ไหมเนี่ยฮะ
ก็ต้องลองดูสินะ
โอเค นั้นเราลองแล้วกันเนาะโอเค
เออ
ของเฟรมนะคะ ตอนนี้เป็นคอนเซปต์ธีมพังร็อกค่ะอ่าแบบว่า
อืม ล็อกคิตตี้ล็อกคิตตี้
มีแบบว่าตรงนี้เป็นร็อกคิตตี้ยังยังยังไม่มีคิตตี้นะคะ พูดแล้วก็เติมคิตตี้เลยดีกว่า ของแอปเป็นยังไงคะ
เออ ของแอปเหรอคะเอ่อตอนนี้ก็น่าจะเกี่ยวกับแบบว่า
แปะยิ้ม อ๋อ ไม่ใช่
เขาเรียกว่าเหมือนกับว่าสีสัน
<laughs> มันคืออะไรคะมัน
ในชีวิตอะไรอย่างงี้
โอ้มันเป็นศิลปะ
อ้อการแต่งแต้มสีสันจากแบบ
โอ้ my god ทำต่อเถอะค่ะเพื่อน
เออ
แอป
หืม
ทำไมของแอปสีเยอะอย่างนั้นน่ะ
ไม่มันก็เป็นแบบว่าแนว abstract มันก็มีความหมายอยู่ในตัวแล้วแต่คนจะตีความ
อ๋อเยอะใช่นะ
อ่ะแล้ว แล้วทำไมของเฟรมถึงแบบว่ามืดมนมีสีหนึ่งสีสองสีสามสี
อ๋อเปล่า ขี้เกียจล้างพู่กัน
เอ้ย
<laughs> จริงๆ
มา อ้าว
ไม่ไง คือมันเป็นขาวดำเข้าใจไหมคะขาวดำก็สวยได้
อ๋อ
มีแดงนิดๆ รู้สึกยังไงบ้างแอปเวลาพอได้ลองวาดแล้ว
มีความสุข
อืม
ชอบอยู่แล้วอย่างเฟรมก็ชอบใช่ไหมล่ะศิลปะ
ใช่แต่เฟรมว่ามันวาดยากเหมือนกันนะ
ใช่
เพราะเหมือนตอนแรกเราดูมันเป็นขาวโล้นๆใช่ไหมแต่พอเรามาวาดปุ๊บมันมันไม่นิ่งเพราะมันเป็นงาน
อือฮึ
handmade อะหน้ากากเป็นงานเปเปอร์มาเช่
ใช่
วาดปุ๊บ
พื้นผิวมันก็จะไม่เท่ากันด้วย
ใช่
แต่สนุกมากชอบ
อืมเป็นความท้าทายอีกอย่างหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ผลงานหน้ากากของเราสองคนค่ะ
ถูกต้องค่ะ
อันนี้มีคอนเซปต์ยังไงอะไรยังไงคะ
อ๋ออันนี้นะคะออกแบบแนว abstract นิดนึงแบบ
แอปใช่ไหมแบบแอปแอป
แอปแอปแตกเอาไม่ใช่
ไม่ใช่แอปเปิลนะคะ แอปแตก
abstract นะคะก็แบบว่าเราก็จะมีความหมายอยู่ในนี้อย่างนี้ก็เหมือนแบบอันนี้คิดเป็นเหมือนแบบเด็กที่แบบถูกแบบแต่งแต้มด้วยสีสันถ้าเกิดสอนมาด้วยแบบความสดใสมันก็จะทำให้แบบเห็นแต่สีสันที่สดใสแต่ถ้าเกิดเราแบบแต่งแต้มด้วยแบบ
เช่น อ่าฮะชีวิตมีสีสัน
ความมืดมนเนี่ย
อ่าฮะ
มันก็จะไม่สดใสมันก็จะหมองมนอะไรอย่างงี้เออ
มนอ่า นี่ส่วนของเฟรมนะคะ อันนี้คือเป็นแนวร็อกค่ะ แล้วก็มีคิตตี้ด้วยนะคะ
อืม
รวมกันเป็นร็อกคิตตี้
ใช่ บ่งบอกความเป็นเฟรมเลย
บอกบอกความเป็นเฟรมค่ะ เพราะว่าฉายาเฟรมจริงๆแล้วก็คือร็อกคิตตี้นั่นเอง พี่จิ๋วคะ ผลงานของหนูสองคนเนี่ยพอจะเป็นศิลปินได้ไหมคะพี่
วิจารณ์หน่อยค่ะ <chuckles>
อื้อฮือ
เอ๊ะหมายความว่ายังไง <chuckles>
โอเคครับ ก็มีความเป็นตัวเองอยู่นะครับ ก็นี่เหมือนดูลายมือเลย <chuckles>
พี่ทำไมอ่ะ
มีความน่ารักแอบซ่อนความน่ารักไว้นะครับ
อ่า
แล้วก็มีความแข็งกร้าวอะไรอย่างนี้ ก็ในในงานชิ้นเดียวกันก็ยังมีความคัดค้านในตัวเองอยู่
อืม ค่ะ เอ๊ะเหมือนโดนหลอกว่ายังไงไม่รู้
<chuckles>
ของแอปดีกว่าค่ะ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วไม่ต้องซีเรียสครับ ศิลปะมันมันไม่มีขอบเขต แล้วก็ไม่มีพรมแดนนะครับ ก็อยู่ที่ว่าเราเข้าใจในการสร้างงานในแขนงแต่ละแขนงแค่ไหน
อ่
ค่ะ
นะครับก็
าอยู่ที่เราพอใจ
ครับให้พี่ทำบางทีก็ยังทำได้สวยเท่านี้ก็ได้
ใช่
เพราะว่าความถนัดของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
มาดูความถนัดของพี่ดีกว่า
ดีค่ะ
เอาไหม
อะไรคะ
การเชิดหุ่นครับ
โอ้
อุ้ย
โอ้อยากดูมากเลยค่ะ
ใกล้เวลาแล้วด้วย เพื่อเป็นการกันนะครับ กันโอกาสที่ดีนะครับ กันกันที่นั่งที่ดี เราไปจองกันก่อนดีกว่า
ค่ะ ไปจองดีกว่าค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวที่นั่งเต็มไปเลยไปเลยค่ะ
ไปครับครับ ตามมาครับ You understand? Bad emotion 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 มันเป็นอารมณ์อ่ะ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดูหน้าฝรั่งด้วยหน้าฝรั่งอยู่เงี้ย อะไรของไอ้เตี้ยวะเนี่ย
เขาเข้าใจ โอเค look at him โอเค เออ ดูไอ้นี่ก็เรียกเขาดูอีก อืม
อันนี้อารมณ์อะไรครับ
อารมณ์อะไรครับ
What a feeling
โกรธ
What a feeling
angry
No no angry อารมณ์เจ็บเท้า
โอ้ยบ้า
โอเคนะขอแบบทีเดียวโชะเดียวรู้เรื่อง
รู้เรื่องทั้งหมดต่างชงต่างชาติ
โอเคนะ
จิตขาวมา
โอเคจิตขาวครับเชิญ
Good emotion สลายเย
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวก่อน
โอ้โหไอ้หน้ามืด
ขออีกทีขออีกทีพี่เขาขอขออีกทีไม่ชัดสลายเย
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเอาแบบเอาแบบไทยๆดิพี่ โอ้โหไอ้นี่มาสไลเฮโยเลย
เคป๊อปไง
เอาแบบฮิตๆเอา
เอาไทยไทย
เอาแบบไทย
เออไทยแบบรู้เรื่อง
ไทยสไตล์อ่ะไทยสไตล์อ่ะโอเคไหม
เออ ไทยสไตล์ฮิตโอเค
เออ
ท่านกำลังเข้าสู่วงการรับฝากหัวใจ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาฮิตไง
โอ้ไอ้นี่ก็ฮิตเกิน
อืม
จริงๆจะบอกว่าหนุมานเนี่ยเป็นลิงเจ้าชู้
อืมครับ
แต่สามคนเชื่อเนี่ยชีกอครับ
โอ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 ทางนี้โอ
โอ้
โอ้ย เฮ้ย เมื่อกี้แกทำอะไร ทักทายเหรอ เมื่อกี้ทางนี้ใช่ไหมงั้นฉันทางนี้
เฮ้ย โอ้โหพอกันเลย ไอ้หนุมานกับไอ้คนเชิดเนี่ยพอกันเลย แม่อ่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับการแสดงหุ่นละครเล็กของคณะคำนายค่ะ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านนะคะ ก็คงสนใจนะคะ แล้วก็หลงในเสน่ห์และความน่ารักของหุ่นละครนะคะ ตอนนี้ค่ะเฟมอยู่กับพี่ออยค่ะ ซึ่งพี่ออยนะคะเป็นหนึ่งในนักแสดงเอ่อหุ่นละครเล็กคณะคำนายนะคะ สวัสดีค่ะพี่ออ
สวัสดีค่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ย
สวัสดีค่ะ
ะ
พี่ออยคะหุ่นละครเล็กคณะคำนายเนี่ยมีการรูปแบบการแสดงยังไงคะพี่
ก็หุ่นละครเล็กนะคะ เป็นหนึ่งในประเภทหุ่นไทยเพศที่สี่ค่ะ ก็จะใช้ผู้เชิดสามคนต่อหุ่นหนึ่งตัว
อ่า
นะคะ ส่วนใหญ่ในการดำเนินเรื่องก็จะเป็นเรื่องของรามเกียรติ์ที่เราเห็นทั่วไปตั้งแต่สมัยก่อน
ค่ะ
แล้วก็จะดำเนินเรื่อง ผู้แสดงก็จะแสดงออกในท่าทางของโขนละคร แล้วก็เล่นเรื่องรามเกียรติ์หรือว่าถ้าเป็นแนวละครก็จะเป็นพระอภัยมณี
อืม
ซึ่ง
อ๋อ
ที่เราเห็นผู้เชิดใส่หน้ากากใช่ไหมคะ
ค่ะอันนี้คือความแตกต่างของคณะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้คือมีนัยยะการที่ใส่หน้ากากอย่างเงี้ย
เพราะอะไรคะ
เออก็ คือแนวเป็นแนวความคิดของครูออสซึ่งเป็นหัวหน้าคณะนะคะ ก็อยากจะให้
ค่ะ
นำเสนอในเรื่องของจิตขาวจิตดำค่ะ
จิตขาวจิตดำ
ค่ะ
ขาวติดดำ
ก็คือให้ผู้เชิดนี่คือดวงจิต
ค่ะ
ค่ะ
หุ่นนี่ก็คือกาย
ค่ะ
เออผู้เชิดนี่เป็นดวงจิตก็เป็นบังคับกายก็คือหุ่นให้เคลื่อนไหว
อือฮึ
ในลักษณะ ต่างๆกันไป คือสามคนก็จะมีหน้าที่บังคับแตกต่างกันไป
อ๋อแต่เหมือนเป็นผสานเป็นหนึ่งร่างเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็นำเสนอออกในเรื่องของจิตขาวจิตดำก็หมายถึงว่า คนเราก็จะมีความคิดในทั้งคิดดีและคิดไม่ดี
มีสองด้านเนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็นำเสนอในรูปแบบของการแสดง ก็หุ่นก็คือเป็นเป็นกายหุ่นก็เหมือนกับคนเราเนี่ยค่ะ ก็แสดงออกมาในรูปแบบความโกรธ ความเกลียด ความอาฆาตนี่คือจิตดำใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เราจะเห็นสมมติว่าหนุมานเขาทำท่า เออโมโหกระทืบเท้านี่คือเป็นจิตดำละค่ะ
เป็นจิตดำ
แล้วอย่างการเชิดเนี่ยนะคะ อย่างหุ่นของตัวพระกับตัวนางเนี่ย ใช้คนเชิดต้องจำกัดไหมคะว่าต้องเป็นเพศที่เชิดเท่านั้น
ถ้าเป็นตอนนี้นะคะในเรื่องของบุคลากรถ้าสามารถแยกผู้หญิงเชิดในส่วนของผู้หญิงได้เป็นตัวผู้หญิงตัวแสดงผู้หญิงได้ก็เฉพาะตัวนั้นไปก็
ค่ะ
แต่ถ้ามีผู้ชายก็ให้เชิดตัวผู้ชาย
อ๋อ
ผู้ชายนี่จะเชิดยักษ์กับลิง
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ผู้หญิงก็จะเชิดตัวนางกับตัวพระก็คือเอ่อตัวละครของนาฏศิลป์นะคะก็จะแบ่งเป็นพระนางยักษ์ลิง
ค่ะ อ๋อคือแบ่งกันครึ่งครึ่ง
ใช
ใช่แต่ส่มัยก่อนนี้จะ
โอ้โห
ต่างจะแตกต่างสมัยนี้นิดนึงเพราะว่าบุคลากรในการเชิดมีน้อย
ค่ะ
ก็อาจจะใช้ผู้หญิงมาเชิดผู้ชายบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และ อ๋อแต่ก็ทำได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ซึ่งสมัยก่อนเห็นว่ามีเห็นรูปภาพสมัยก่อนที่เป็นหุ่นละครเล็กนะคะก็
โอ้โห
ค่ะ
จะเห็น คุณย่าคุณยายเนี่ยไปเชิดเป็นตัวยักษ์ก็เคยเห็น
อ๋อ
แล้วถ้าเกิดสมมุติเราสองคนเนี่ยอยากลองสัมผัสลองเชิดหุ่นเนี่ยได้ไหมคะ
อ๋อได้ค่ะแต่ว่าก็ต้องจริงๆแล้วการฝึกเชิดเนี่ยต้องใช้ระยะเวลานาน
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งถึงสองปีขึ้นไป
โห
แล้วก็จริงๆพื้นฐานก็ประมาณ หกถึงสิบ ปีพื้นฐานโขนละครนะคะ
พื้นแค่พื้นฐาน
แค่พื้นเหรอคะ
พื้นฐานใช่ค่ะ
เท่านั้น หกถึงสิบ ปีค่ะคุณผู้ชม
นานมากอ่ะ
<laughs> ถ้าอยากจะลองจับก็ ยกมือไหว้แล้วเอออธิษฐานในใจว่าขออนุญาตสัมผัสจับหุ่นนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะลงไปเรียนรู้กันจริงๆเนี่ยก็ต้องมีการเปลี่ยน เปลี่ยนผ้านุ่งหน่อยเพื่อว่าในการสะดวกในการออกท่าทางแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีการไหว้จริงจังอีกทีหนึ่ง
โอ้
อ๋อคือ
แต่ตอนนี้
นี่คือ
ต้องไหว้เป็นจริงจังเลยใช่ไหมคะ
เราจะได้ฝึกซ้อมกันด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ตอนนี้ถ้าเกิดอยากจะลองจับ ก็ก็ได้ค่ะก็ยกมือไหว้แล้วก็
ลองจับ อธิษฐานเนาะ
ค่ะ
ขออนุญาตจับหุ่นอะไรอย่างนี้นิดนึง